จากยอดดอยแดนไกล ไกลจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใด ใจยังมั่น จะ ปกป้อง พ้องไทย ชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงหวงแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ ชีวิต รับผิดชอบ คือคำตอบ ที่รบอยู่ ไม่รู้สิ้น ความภูมิใจ ลึกล้ำดังอาจิน รัก แผ่นดิน รักเกียรติศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอดฤทัยใจจะขาด แต่ไม่อาจตัดใจทิ้งไปได้ ด้วยหน้าที่ ศรัทธาท้าใจกา คง ความหมายเกินค่ากว่าชีวิตส่งใจข้ามขอบฟ้า ห่วงหา เสมอ หวังเพียงเธอ นึกถึงผู้ อยู่ที่นี่ ขอให้รอ วันรุ่ง ข องพรุ่งนี้ ฟ้าคงมี พรชัย ให้กับเรา คิดถึงยอด หฤทัย ใจจะขาด แต่ ไม่ อาจตัดใจ ทิ้งไป ได้ ด้วยหน้าที่ ศรัทธา ใจกาย ข่ม ความอายเกินค่ากว่าชีวิตส่งใจ ข้ามขอบฟ้า ห่วงหา เสมอ หวังเพียงเธอ นึกถึงผู้ อยู่ที่นี่ ขอให้รอ วันรุ่ง ของพรุ่งนี้ ฟ้ายังมี พรชัย ให้กับเรา ฟ้าคงมี พรชัยให้ กับ เรา
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าจากยอดดอยนะครับ เป็นเพลงที่เหล่าทหารใหม่ทุกคนนะครับ ต้องขับร้องเวลาที่ทำการฝึกอยู่ที่กรมครับ ซึ่งพวกเราทุกคนขอมอบเพลงนี้ให้กับทหารไทยทุกคนครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเพลงนี้แต่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารที่ รักษาและปกป้องอธิปไตยของไทยอยู่นะครับในสมัยนั้นเราต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ
ถึงแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ชายแดนของบ้านเราในตอนนี้เนี่ยก็ยังคลุกกลุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ทหารไทยของเรากำลังปฏิบัติหน้าที่ครับ อย่างเต็มความสามารถเลยครับ
และแน่นอนครับ เรามานั่งมีความสุขกันอยู่ได้ตรงนี้ก็เพราะผู้พี่ทหารคอยป้องกันประเทศไว้ให้พวกเรานะครับ ขอกำลังใจขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับพี่น้องทหารทุกหมู่เหล่าฮะทัพบกทัพเรือทัพอากาศและพี่น้องตชดด้วยนะฮะและขออีกนิดนึงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆทหารได้ยินเสียงนี้นะครับ นี่คือคำสั่งของประชาชนที่ท่านปกป้อง ขอให้นายทหารทุกท่าน ห้ามเจ็บ ห้ามเสียชีวิตและกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกท่านครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในบรรดานักร้อง The Golden Song เวทีเพลงเพราะของเราเนี่ยมีอยู่ถึงสี่ท่านที่รับราชการทหารอยู่นะครับถือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอย่างยิ่งเลยครับ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งสี่คนนะครับก็คือ น้องทรายนะครับผมร้อยโทหญิงพิสาสวนศรีครับ คุณพลอยนะครับจ่าอากาศเอกหญิงทิพย์ประมิดาพันตาวงกบินครับ แล้วก็น้องแอ๊กนะครับสิบเอกโชคชัยหมู่มากครับ และน้องโกตุลครับผมสิบตรีพันธนนท์วังกหาดครับ
และแน่นอนครับ วันนี้พวกเขานะครับจะมาเป็นตัวแทนถ่ายทอดบทเพลง เพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราทุกคนครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ ขาดเขา
ตอนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อ กเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะเช่นนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแน่ยิ่งไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมไทยร่มเย็น วันนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับความสวยงามของธงชาติไทยของเราอีกสักครั้งนะครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับที่ได้เห็นธงชาติไทยของเรานะครับโบกสะบัดบนเวทีแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้เร็วๆนี้เลยค่ะ เป็นวันสำคัญของประเทศไทยอีกหนึ่งวันนะคะ นั่นก็คือวันธงชาติไทยค่ะ
ก็ชื่อเต็มๆนะครับก็คือวันพระราชทานธงชาติไทยนะครับ เพราะว่าเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับทรงใช้ให้ใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ครับ
และเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมมีการจัดอันดับนะครับธงชาติที่สวยงามและเปี่ยมไปด้วยความหมายมากที่สุดในโลก ทุกๆคนรู้ไหมครับว่าธงชาติไทยของเรานะครับติดหนึ่งในเก้าธงชาติที่สวยงามที่สุดในโลกครับ
น่าภูมิใจมากๆนะคะ เพราะว่าธงชาติไทยก็คือสัญลักษณ์แทนความเป็นไทยและประเทศไทยของเราค่ะ
ได้ครับ ผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนในที่นี้นะฮะมีความรักและความภาคภูมิใจในประเทศมากๆนะฮะเช่นเดียวกับพวกเราที่อยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ ดังนั้นครับวันนี้เรามาร่วมร้องเพลงนี้เพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน และที่สำคัญรอบสุดท้ายแล้ว ขอความร่วมมือร้องกันดังๆ ให้ไกลไปถึงกรุงพนมเปญเลยนะครับ ขอเสียงคนรักประเทศไทยหน่อยเลย
ร้องไปด้วยกันดังๆเลยนะครับผม
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะปังขึ้นขังหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม
อาชูมือหน่อยครั
จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ
สุดยอดมากๆครับผม ดังได้กว่านี้นะฮะ
ของใครใครก็ห่วง หัวเธอและดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเธอหลับให้สบาย สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม รักเธอประเทศไทย
สุดยอดมากครับทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ผมเชื่อว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รักทุกท่านเหมือนกันนะฮะ และผมก็เชื่อว่ากำลังใจจากพวกเราเนี่ยจะต้องลอยไกลไปถึงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนอย่างแน่นอน เพราะว่าต้องเจอปัญหาการป่วนของเพื่อนบ้านของเรานะฮะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตของเรา สนุกไหมครับ มีความสุขไหมครับ อ่ะใครมีความสุขขอเสียงดังหนึ่งทีให้ชื่นใจหน่อยแล้ว
พวกคุณมีความสุขนะครับ พวกเราทุกคนก็มีความสุขเช่นกันนะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าคอนเสิร์ตของเรานะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ
เอาเอางี้ฮะเอางี้ฮะ
เอาอีกเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิด pre-order บัตรคอนเสิร์ตปีหน้ากันไว้ด้านหน้า
ข้ามปีเลยเหรอ
ข้ามปีเลยจองไว้ก่อนเลยจองไว้ก่อนเลย
ครับผมก็ก่อนที่เราจะไปเจอกับเพลงสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับพี่บอมนักดนตรีทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกท่าน
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะ
แล้วก็ยังมีผู้ที่การสนับสนุนมากมายครับที่
เยอะแยะไปหมดเลยผู้ใหญ่ใจดีเยอะแยะมากมายฮะ
ใช่ครับ
ได้แก่
เครื่องปรับอากาศแคเรีย
ยาอมแก้เจ็บคอไมบาซิน โอ ที ซี
แม่ประนอมถึงเครื่อง
แม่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 ลุกหน่อยฮะแม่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 ประนอม
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะวันนี้
แม่มาทุกปีเลยค่ะ
ฝากถึงสปอนเซอร์อื่นๆให้มาได้นะฮะ
ซึ่งถ้ามาก็ให้ยืนแบบนี้แหละครับ
ให้ยืนแบบนี้แหละครับ
ไฟ follow ลงมาแบบ
เป็นการเชิดชูเกียรตินะครับ
ครับ
อ่ะต่อมาครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
ผลิตภัณฑ์เบบี้ไมล์ค่ะ
โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพครับ
Ensure Gold Advanced Pro ครับ
คนอซุปก้อนและคนอผงปรุงรสค่ะ
และปราชญาเวลเนสสหคลินิกครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับที่สำคัญที่สุดครับผมขอบคุณนะครับขอเอ่อขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผมที่มาชมคอนเสิร์ต
ขอบคุณครับ
แล้วทำให้บัตรคอนเสิร์ตเรานะครับโซเอาทุกรอบเลยนะครับผมวันนี้ครับพวกเราขออนุญาตอำลาทุกคนด้วยบทเพลงเพลงนี้นะครับความรักไม่รู้จบครับผมเพื่อเป็นการบอกว่าถึงคอนเสิร์ตในวันนี้จะจบลงแต่ความรักของเราไม่รู้จบครับ
Love you.
ถึงจะอยู่สุดฟ้าฟ้าดิน แม้จะสิ้นสิทธิ์และเสรี แต่วันนั้นใจฉันยังคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย ถึงโลกแตกแหลกเป็นผงธุลี รักเต็มปลีไม่มีรู้คลาย ชีพถูกฝังความรักยังเวียนว่ายเคียงคู่เธอไม่คลายฝากวิญญาณไว้เตือนด้วยความรักไม่รู้จบแม้พื้นดินกลบอยากลบความรักเลือนจะได้นานกี่วันกี่ปีกี่เดือนกิ่งฟ้าจะคอยเตือนใจไม่เลือนรักเธอ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเธอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด
รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินถม ดาวตกความรักเลือน จะแค่นานกี่วันกี่ปีกี่เดือน ดินฟ้าจะคอยเตือนใจไม่เลือนรักเธอ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเธอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
และในโอกาสนี้